ตำนานศาลหลอนแห่งหอแกรนด์ ในรั้วมหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่ง มีเรื่องเล่าขานที่สร้างความขนลุกให้แก่นักศึกษามาหลายต่อหลายรุ่น นั่นคือเรื่องราวของศาลหอแกรนด์ ศาลลึกลับที่ปรากฏเฉพาะแก่สายตาของนักศึกษาปีหนึ่งเท่านั้น ตำนานเล่าว่าบริเวณหน้าหอพักที่มีชื่อว่าแกรนด์ซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยมีศาลปริศนาปรากฏให้เห็น แต่สิ่งที่น่าพิศวงคือศาลนี้จะปรากฏเฉพาะในสายตาของนักศึกษาปีหนึ่ง ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ และไม่รู้เรื่องราวอาถรรพ์ของมหาวิทยาลัยเท่านั้น ความน่าขนลุกของเรื่องนี้อยู่ที่ทุกคนที่เคยเห็นศาลจะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป บางคนบอกว่าเห็นเป็นศาลไม้เก่าๆ ในขณะที่บางคนกลับเห็นเป็นศาลปูน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือหลังจากที่พวกเขาได้เห็นศาลนั้นครั้งแรก พวกเขาจะไม่มีวันได้เห็นมันอีกเลย เรื่องราวนี้ได้กลายเป็นปริศนาที่ไม่มีใครหาคำตอบได้ นักศึกษาที่เคยประสบพบกับศาลลึกลับนี้ต่างรู้สึกขนลุกทุกครั้งที่ได้ยินเรื่องราวนี้อีกครั้ง ความน่ากลัวไม่ได้อยู่ที่การเห็นศาล แต่อยู่ที่การที่ศาลหายไปอย่างไร้ร่องรอยต่างหาก แม้ว่าความจริงแล้วจะไม่มีศาลอยู่ที่นั่นเลย แต่เรื่องเล่านี้ก็ยังคงถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น กลายเป็นตำนานประจำมหาวิทยาลัยที่สร้างความระทึกใจให้แก่นักศึกษาใหม่ทุกคน และเป็นเรื่องเล่าขานที่ทำให้ทุกคนต้องเหลียวมองไปยังบริเวณหน้าหอแกรนด์ด้วยความรู้สึกหวาดหวั่นอยู่เสมอ ตำนานศาลหอแกรนด์จึงไม่เพียงแต่เป็นเรื่องเล่าที่สร้างความขนลุก แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ชีวิตมหาวิทยาลัยที่ทำให้นักศึกษาทุกคนจดจำไปอีกนาน